ครับ วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ นิสสัน ทีด้า ปี 2010 ตัวท็อปเครื่อง 1,600 นะเป็นรุ่น Minor Change ละ ไฟโปรนะฮะ ตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะ สวยงามทั้งคัน นะครับ นะฮะเดิมๆครับ เบาะหลังปรับเอนนอนได้นะครับ ภายในกว้างขวางนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นกุญแจอัจฉริยะแล้วก็ มัลติฟังก์ชัน แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ แอร์จอนะครับ เย็นฉ่ำ นะสตาร์ททีเดียวติดครับ เครื่องนิ่มๆ ไม่เคยติดแก๊สครับ นะฮะ ภายในก็กว้างขวางครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 0614939969 นะฮะ เข้าเกียร์ไม่ต้องรอครับ แน่นนะ ขับสบายนะ ขอบคุณมากครับ